ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปต้นไม้มงคลของยายลาคือเก่าครับพี่น้องเนาะ เป็นต้นไม้มงคลของยายลาครับพี่น้องเราก็มาตามมาเบิ่งด้วยกันเนาะพี่น้อง ยามเช้าๆครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อมาเห็นคือเก่า พอยายลา เพิ่นได้โชคได้ชัยเนาะพี่น้องเมื่อคืน ถือว่าโชคดี เวลามาตามมาเลขทันบ่เข้าครับพี่น้องเนาะ พัดบ่บ่ตามเลขเข้าครับเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเลขมันเข้า เจ็ดเก้าครับพี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นก็ได้โชคได้ชัย เช้านี้เพิ่นก็มาขอคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ขอคือเก่าผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเฮ็ดคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี หรือพี่น้องคือเก่าเนาะ เพื่อหมานนำเพิ่นครับพี่น้อง โชคไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ โชคไผหมานมันบุญวาสนาบ่ส่ำกันพี่น้องเพิ่นว่า ยามผมมาตามบัดบ่เข้า บัดยาม บ่ตามบัดเลขเข้าครับพี่น้องเนาะเออ เป็นจั่งบุญอีหลีครับพี่น้องเนาะ ยามมาตามก็บ่เข้ายาม บ่ตามก็เข้าพี่น้อง วันนี้ก็มาตามให้คือเก่าครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี หรือพี่น้องเขาเนาะเราก็มาตามเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาเอาในกันเด้อพี่น้องเป็นเลขธูปยายลาครับพี่น้องเนาะ เป็นต้นไม้มงคลเพิ่นครับพี่น้องเนาะ ตัวแรกก็กำลังโผล่ออกมาพี่น้องเนาะ ตัวแรกกำลังโผล่ออกมา แล้วก็รอลุ้นโตต่อไปในกันครับพี่น้องว่าสิได้ตัวไหนเนาะ เป็นต้นไม้มงคลเด้อพี่น้อง ต้นมรกตของยายลาครับพี่น้องมันออกดอกเนาะ ออกดอกเพิ่นเลยมาขอโชคขอชัยนำ ผมเองบ่าวสิงคานเลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี ของบ่าวเชียงคานเนาะ มาฮอดเพิ่นก็จูดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จูดขอไว้แล้ว จูดขอไว้แล้วเนาะเราก็มาเบิ่งมาเอาในกันครับพี่น้อง เป็นต้นไม้มรกตครับพี่น้องเนาะต้นไม้มรกต พอออกดอกเพิ่นก็สิเอาผ้ามาผูกไว้ครับพี่น้องเนาะ เอาผ้าแดงมาผูก ผูกไว้เพื่อจะได้มีโชคมีชัย คนโบราณว่าครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ปฏิบัตินำแล้วก็มาขอโชคครับพี่น้อง ถือว่าเลขเพิ่นยามเฮามาตามมันบ่เข้าเนาะพี่น้องบัดบ่ตามบัดเข้า เออเป็นจั่งบุญวาสนาครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาเบิ่งมาตามด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องเฮา ปังๆเด้อเวลามาตามให้ปังๆเด้อ มาฮอดเพิ่นก็จุดธูปขอไว้แล้วพี่น้องเนาะจุดธูปขอไว้แล้ว เฮาก็มาเอาในกันครับพี่น้องเนาะ ตัวแรกก็เป็นเลขแปดชัดดีพี่น้องเป็นเลขแปดเนาะ เป็นเลขแปดชัดดี เราก็มารอลุ้นตัวที่สองในกันครับพี่น้องว่าจะเป็นเลขหยังเนาะ ปังๆสามตัวเด้อ เป็นต้นไม้มรกตครับพี่น้องเนาะ ต้นไม้มรกต เพิ่นก็สิมัดผ้าแดงไว้พี่น้องเนาะมัดผ้าแดงไว้ เพื่อจะได้มีโชคมีชัยครับพี่น้อง เนาะ เป็นต้นไม้มรกตครับพี่น้องเนาะออกดอกเพิ่นก็จะเอาผ้าแดงมามัดไว้ ผ้าแดง แล้วเพิ่นก็สิขอโชคขอชัยครับพี่น้องเนาะ เมื่อคืนก็เลขออก เจ็ดเก้าแปดห้าครับพี่น้องเนาะ เจ็ดเก้าแปดห้าเมื่อคืนครับพี่น้อง มื้อนี้ยายลาเพิ่นก็ขอไปเพื่อนบ้านคือเก่าเด้อพี่น้องเฮา ขอไปเพื่อนบ้านคือเก่าเฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันกับบ่าวสิคันเนาะพี่น้องเฮา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เฮาบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะพี่น้องคันเฮามักเฮาก็ตามครับพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมักก็ตามบ่มักเฮาก็ผ่านไปครับพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งมาเอาในผู้เฒ่านี่ละ ผู้เฒ่าว่าจั่งใดก็ไปในเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อจะได้มีโชคมีชัยในเล่าเนาะพี่น้องเฮา ต้นไม้มรกตของยายลาครับพี่น้อง ปังๆสามตัวเด้อรอบนี้ เวลามาตามให้เขาสามตัว แปดสองครับพี่น้องเนาะแปดสอง ไปมองเอ่อเลขสองกันแตกกลางแล้วพี่น้องเนาะ ตรงหัวเลขสองแตกออกแล้ว อืม แปดสองเด้อพี่น้องตัวที่สองเนาะแปดสอง ชัดดีครับ แปดสองครับพี่น้องตัวที่สองเป็นเลขสองเด้อแปดสองเดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆเนาะ ซูมเข้าแล้วเลื่อนเลยพี่น้อง มันบ่พิกัด กล่องมันบ่นะ สรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะแปดสองสอง สรุปตัวเลขเด้อพี่น้องแปดสองสองครับพี่น้องเนาะแปดสองสอง เป็นเลข ธูป ใหม่มงคลของยายลาครับพี่น้องเนาะ แปดสองสองครับพี่น้องสรุปตัวเลขแปดสองสองเนาะ แปดสองสองครับพี่น้องเนาะ